สวัสดีครับป่านจากร้านเบิ้ลมอไซค์2015 นะครับ วันนี้จะพาพี่ๆเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับมาชมคลิปรอบคันของ Kawasaki Z650 สีเขียวดำนะครับรุ่นปีผลิตปี 2016 จดทะเบียนปี 2017 นะครับเดี๋ยวเราไปชมรถรอบๆคันกันก่อนเลยครับ คันนี้นะครับรถตัวจริงนะครับสภาพพร้อมใช้นะครับมาพร้อมกับท่อแต่งของแท้จาก Akrapovic เลยนะครับคันนี้นะครับสภาพโดยรวมสมบูรณ์ดีพร้อมใช้งานเลยนะครับท่านใดที่กำลังมองหารุ่นนี้สีนี้อยู่คันนี้ไม่ควรพลาดนะครับทางร้านขอนำเสนอในราคา 119,000 บาทนะครับ 119,000 บาท ได้ทั้งสดและผ่อนนะครับ ที่สำคัญนะครับคันนี้ฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับค่างวดการผ่อนเดี๋ยวผมจะลงไว้ให้ทางเพจร้านนะครับ ชื่อเพจเบิ้ลมอไซค์2015 ฝากไปติดตามกันด้วยนะครับ ทางร้านเรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับ ถ้าสนใจก็โทรมาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากจะออกรถเอกสารที่ต้องใช้ก็ไม่ยุ่งยากนะครับ ใช้เพียงบัตรประชาชนตัวจริงแล้วก็สลิปเงินเดือนเดือนล่าสุดก็สามารถทำสัญญาได้แล้วนะครับ ถ้าประวัติดีสามารถคนเดียวได้เลยไม่ต้องใช้คนค้ำส่วนลูกค้าที่ทำอาชีพอิสระก็สามารถออกรถได้เช่นกันนะครับ ถ้าสนใจให้ติดต่อมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทางช่องทางติดต่อมุมขวาบนคลิปเลยนะครับ คันนี้นะครับเลขไมล์ใช้งานอยู่ 16,000 กว่าโลแท้ๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมเลขไมล์แล้วก็ฟังเสียงเครื่องยนต์คันนี้พร้อมๆกันเลยนะครับ ทางร้านเช็คระบบเครื่องยนต์เช็คระบบไฟให้ทุกจุดนะครับ สมบูรณ์ดีพร้อมใช้งานเลยนะครับ ถ้าท่านใดมองหารถมือสองสภาพดีๆนะครับ อย่าลืมเข้ามาชมที่ร้านเราได้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ